พี่น้องทั้งเห็นได้กินทั้งลุ้นนำ
น้ำเดือดแล้วจ้ะตะไคร้หัวหอมพริกแห้ง
อันเจ้ามาละ
ต่อเฮาลง
<laughs> แต่แซ่บคักแท้น้อพี่น้องต่อใส่หน่อไม้ส้มพะนะ
สดใส่ไปแล้ว
น้ำปลาแดกใส่แล้ว แต่แซ่บขนาด สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆมื้อนี้พาพี่น้อง มาเบิ่งสวนจ้ะมาชมดอกไม้ซะเนาะ <laughs> ดอกไม้ก็งามงาม ดอกกระเจียว ป่าดอกกระเจียวก็งาม ขึ้นกินนำบ่ทัน ดอกเต็มพุ่น ข้าวโพดเราก็เริ่มเป็นฝักแล้ว นี่ ฝักแล้วจ้ะ ว่าทันได้ แก่พอนั่น เจ็บปานใด ทางนี้ถั่วที่เราปลูกใหม่ กำลังเริ่มขึ้นข้าง เริ่มงามแล้วจ้ะ ปลูกไปเรื่อยๆหมดงวดหนึ่งก็ขึ้นงวดใหม่ เปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆจ้ะ แม่น้องไผ่กับประตู
จ้าสวัสดีจ้า
ดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้อง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินใต้ฮ่ม
อินทผลัมมันเพียง
อยู่สวนคือเก่าล่ะ เอ้ยอินทผลัมเฮาพาพี่น้องไปเบิ่งแซ่บอยู่เด้น้อยขี้หลายๆนี่ก็ได้ก็พอได้เก็บกินอยู่เด้
ว่าสิเอาให้ พี่น้องทางเชียงคานก็ลืม
<laughs>
แซ่บอยู่
เพิ่นให้การไล่ข้าง
เด้ <laughs> อะไรข้างปะนะ จังสิแซ่บ วันนี้เฮาสิเฮ็ดหยังกิน
แกงต่อจ้ะใส่หน่อไม้ส้ม
ต่อคุณนิโคคือเก่าล่ะ
ต่อคุณนิโค
เอ้ยบ่ได้กินมักง่ายเด้เนาะ
โอ้
แพงคักเด้เพิ่นว่าว่าสิเอามาได้
หายาก บ่มีดอกทางบ้านเฮา
<laughs> แล้วก็แพง <laughs> เคยซื้อกินก็คือสิบ่กล้าซื้อว่าเนาะ
ปกติลุงนุ่นไปหา
100 ได้น้อยๆหนึ่งจานน้อยๆหนึ่ง
ติ
ลุงนุ่นเราไปหาอยู่แต่ว่าบ่ได้หลายมันหั่งน้อย
อ๋อ พี่น้อง เฮ็ดแนวกินไปนำ กินอินทผลัมไปนำเอาอยากมากหยังก็กินนั่นผักติ๋วแม่นก็งามแล้วเด้นั่น ใครได้เก็บกินแล้วเฮา ต้นมงบ่ทันได้
ซุปใส่หัวผักหอย
โอ้หาวหน้าโหก็เป็นเรื่อยๆ
เป็นเรื่อยๆบ่ขาด พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ผู้สวยเอามาฝากแต่เชียงคานจ้ะ ต้นงามอยู่เฮียนว่าท่านเป็นดอกนี่มันกำลังเริ่มแล้วอยากรู้ว่ามันสิเป็นดอกจั่งใด เพิ่นว่า เอากุศามาฝากแม่น้องไอ้ตั้งแต่เชียงคาน โอ้เริ่มเป็นดอกแล้วแต่ว่าเพิ่นรอลุ้นกันว่ามันสิเป็นดอกแบบใด เพิ่นเอามาให้บ่ฮู้ว่าดอกหยังพี่น้อง แม่ม่วนกำลัง ใส่ฝุ่นต้นไม้
สวัสดีจ้า
<laughs>
คุณใส่
พี่น้องว่าเห็นแม่ม่วนแข็งแรงนี่ว่าจักปีติ79ติแม่79ติเนาะสิ80ย่าง80ติเนาะ เพิ่นเด้ว่าแม่นธรรมดาเด้พี่น้องมีผู้หนึ่งเรามาขายลอตเตอรี่เนาะ เราเห็นแล้วว่า แม่ข่อยเฒ่าแล้วเด้เพิ่นว่า <laughs> เราบอกให้แม่ฟังอันวันก็บ่ได้หลงๆลืมๆบัดมาถามอายุเท่ากันกับแม่ม่วนป๊าดแม่เจ้าก็บ่ทันได้เฒ่าเพิ่นว่า <laughs> แม่เจ้าก็บ่ทันได้เฒ่าเราว่าแม่ม่วนบ่ทันได้อายุส่ำนั้น เราว่าแม่เลา78 79หลงๆลืมๆแต่แม่ม่วนยังแข็งแรงมาสวนนำเฮาได้เสยพี่น้อง ทำความสะอาด เอา คนดังเลยใจอีหลีลุกวาบๆต้องฟ้าวข้างหม้อ
วัยรุ่นเอางัวออกคอกมาแล้ว
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านน้อยโอ้ยเบิ่งข่าวอันนั้น
เขาอันดินถล่มนั่นน่ะ
ดินนั่น ถล่มอันดินนั่นโยน
ดินทรุดอยู่กรุงเทพแหม
บ่อยู่ไอ้เพชรบูรณ์ที่มันพัดอันงูคุ้ยกองกันอ่างยากขึ้นพี่น้องโอ้ยแต่เลียตัวเนาะ
ติ เจ้าเบิ่งข่าวอยู่กรุงเทพบ่
แม่น
ข้อยโทรไปตุ๊ตู่ขี่รถไฟฟ้าเป็นไดล่ะ
เห็นอยู่
อยู่ไกลอยู่แม่ว่าจั่งซี้
เอาเดี๋ยวขอเราโทรศัพท์ไปข้าวกัน
อ่ะ
ย่านหน่อไม้บ่สุกพี่น้อง
ต้มหน่อไม้สุกจ้ะ
ต้มซุปน้ำเต
ประตูย้านหน่อไม้บ่สุก
<laughs> สุกอยู่ดอก
สุกแล้ว อ่ะเทใส่นี่บัดนี้
เอาขึ้นมาเถอะ อันนี้
คน
โอ้ยบ่สุกจั่งใดฮอดปานนั้นเนาะ เดือดดวงๆอยู่พุ่นน่ะ ต้มหน่อไม้ส้มซุป พี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว
ตั้งหม้อเลยเดี๋ยวเอาน้ำใส่
แกงต่อเลยบัดนี้
ตั้งเลยประตู
บ่ใส่น้ำหลายปานใด
เอาพี่น้องทั้งเห็นได้กินทั้งลุ้นนำ
น้ำเดือดแล้วจ้ะเครื่องเฮาลง
<laughs>
ตะไคร้หัวหอมพริกแห้งจ้ะ
คันเจ้ามาไล่แต่ที่แรกได้แล้ว
ลงไป
หน่อไม้ส้มเฮาก็ลงไปเลย
มาเลย
หน่อไม้ส้มลงไปก่อนจ้ะ ลงหมดนี่ล่ะ หน่อไม้ส้มแม่น้องนุ่นจ้ะของแม่น้องไผ่นี่เอาบ่ทันได้เอามา
เอามาบ่ได้มันเต็มรถติ
เต็มรถ
<laughs> ของฝากหลายเลยพี่น้อง อ๋อ เร่งไฟขึ้นบ่นี่ เอาลงรุ่นไหลหยังบ่กบโดด จุ่มจำจุ่มจำอยู่กบหลายคักพี่น้องสานี่
ก็ว่าแม่นนั่น
เพราะว่ามาปล่อยพร้อม
มาเด้อมาเด้อ แม่
กำลังเริ่มเดือดหน่อไม้เพิ่นก็ขาวจั๊วะ แต่แซ่บอยู่เดะ
ชูรสลงจ้ะ
ปรุงเลยติ
ปลาแดกเราก็สิใส่จักหน่อยบ่ใส่หลายเพราะว่า หน่อไม้เราบ่ได้ล้าง
หน่อไม้ปรุงมาแล้วแม่นบ่
หน่อไม้เพิ่นก็ใส่เกลือมาแล้ว
เกลือใส่ชูรสมาแล้ว
ปลาแดกลงไปจักหน่อย
โอ้อย่าบอกกันพี่น้องควร เสียบตาตัว <laughs>
หน่อไม้เราสุกแล้วจ้ะ
โอ้
ต่อเราลงบัดนี้
ไปลงไป
มันนั้นมาผมมอไป
เออเดี๋ยวสิเอามาปิ้งให้ดอก
แซ่บคักพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักแท้น้อพี่น้อง
ผักอีตู่ลงจ้ะ
แกงต่อใส่หน่อไม้ส้มพะนะ ทางเชียงคานเพิ่นก็ขั่วใส่ไข่
คั่ว <chuckles>
มันบ่แจงคือเราเดะแซ่บคือกัน
บ่เดะ
ขั่วใส่ไข่ก็แซ่บคือกัน
เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่เคยกินคือกันล่ะแกงใส่หน่อไม้ส้ม
แกงใส่หน่อไม้ส้ม <laughs>
ซิมก่อนจ้ะ
เนาะ
ซิมโต
ยังซิมต่อพร้อมติ จั่งใด เว้าบ่ได้ร้อน <laughs> เว้าบ่ได้ร้อนพี่น้อง
สุดยอด แซ่บ
โอ๊ยหอมหน่อไม้ส้มห่วยห่วย คักปานหยังแล้ว มันเป็นตาแซ่บคักแท้พี่น้อง แกงต่อใส่หน่อไม้ส้มเราแหม พอเอาแล้วเดะเนาะ มาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เป็นตาแซ่บขนาด
ขั่วหอมจ้ะกระเทียมตำ
สิซุปหน่อไม้ส้ม มื้อนี้ โอ้ยหอม หอมพริกสดตำแจ่วเนาะ
อยากกินเนาะแต่สมัยน้อยๆเราตำแบบสดๆก็แซ่บ
เอาบ่อันต้มแล้วเห็นแต่ยายอ้อย
<chuckles>
<laughs> ยายอ้อยพาเฮ็ดกินเด้อยายอ้อย
เด้อยายอ๋อย
<laughs> เลาเบิ่งเราประจำเด้เลาว่า
จำได้
จำได้บ่
อั่นพาตำหน่อไม้ส้มกินนะ
เป็นเด็กน้อยย้านเนาะพ่อป่วยเลามานอนเป็นหมู่แหมเลาก็เลยตำหน่อไม้ส้มสู่กิน แซ่บคักปานหยังแหล้ว เป็นเด็กน้อยย้าน
เย็นมาเด้อ
อันนี้ต้มใส่น้ำปลาแดกจ้ะ
อ่อนอัวรัวจ้ะ
มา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  ไปเลยที่
มาปรุงพี่น้อง
ข้าวคั่วลงไปจ้ะ
ขาดบ่ได้ซุปนี่ต้องมีข้าวคั่ว
ชูรสใส่ไปแล้ว
เอ้ยน้ำปลาแดกก็ใส่แล้วติ
ปลาแดกใส่หลายบ่ได้
หอมข้าวคั่ว
เดี๋ยวใส่บักพริกอัน
น้ำลายไหล
ขั่วจักหน่อยเด้อพี่น้อง
พริกป่นจักหน่อย
พริกอัน
ลงไป
นั่นย้านมันบ่เผ็ด
บ่หลายเห็นบ่ <laughs> เติมลงไป
บัดสิว่าขาวซื่อๆเด้อเผ็ด
<laughs> หน่อไม้นี่มันเผ็ดอยู่แล้วแหม
เป็นเรียบร้อยจ้ะบัดนี้ หอมลง
หอมลงไป ซิมก็ได้ เป็นจั่งใด แซ่บไป
พอแล้วพี่น้อง
บ่ได้เติมหยังอีก
เข้ม
นะ คักปานหยังล่ะหน่อไม้ส้มอ่อนๆซุปนี่ ทางนั้นประตูปิ้งอิหยังหอมห่วยๆแท้
ปิ้งส้ม ปิ้งส้มเด้
ส้มพอน้อยซะเดิม
แม่น
โอ้ยมาหอมแท้เห็น <laughs> พี่น้องหอมเฮ็ดทางนี้ไปหอมส้มทางนั้น <laughs> เมื่อหยังนี่ หอมส้มพอน้อย
ไปเอา
กินหอมห่วยๆอยู่ไปซั่น
มาเบิ่งเสียงสิเปิดให้พี่น้องเบิ่ง เด้อ
ส้มตอนพอน้อยแม่นบ่
ตอนไอหวนๆเลย
โอ้
โอ้ย
พู้นน่ะโอ้หอมคักหอมแน่ พู้นน่ะ ไป หิวข้าวแล้ว ลูกโดดไปกินกับนำ เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้แกงต่อใส่หน่อไม้ส้มเฮา เป็นตาแซ่บคักขนาด ปิ้งส้มตอนพอน้อยซอยเดิมจ้ะ ซุปหน่อไม้ส้มอีกคือเก่าล่ะ ผักจากสวนเฮาถาดใหญ่หนึ่ง มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้
จิ้มกันนะ
ซิมมันกันนะแม่แกง
แกงตอ
ผมคือว่าคักว่าแหน่แต่ว่าติ
<laughs> เป็นปานนิดหน่อยกินคือแต่แซ่บแต่ทันเด้
อยากนำพ่อใหญ่น้อย
นี่
จั่งใด
แซ่บอีหลีเนาะ
<laughs> แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีมัน
อาหารชั้นสูง
มันติบ่ได้กินมักง่าย
ชั้นยอด
มาเด้อจ้ะ
ถ้วย
แซ่บๆนำกันมื้อนี้
ไปหน่อยกินของกันกินของง่ายละหมู่พี่รุ่นเด้อมันนี่
ตัวจะมันน้อยงาม
หลายอันหลายแนว โอ้
บักทั่วประตู
ประตูเก็บทั่วมาแต่เช้าติ โอ้
กินก็ขอบคุณ
แต่พ่อว่าอั่นข้อยไปเลี้ยงเบิ่งเอาคือมีแต่อันหน่วยบ่ใหญ่ปานใดคืออำป้อมเปี่ยมอยู่เด้ ว่าสิเก็บไว้ให้หลาน โอ้ยหลานมาเอาอั่นบักทั่วไปตำก็บักหยังก่อน
หวานตัวเนาะ
มันต้องอยู่หาส่วน ตอนนี้ว่างบ่นี่ว่างอยู่เนาะ
อยู่พริกดิบหน่อยหนึ่ง
เนาะ เดี๋ยวเอาอยู่ก่อน
ตอน ตอน
เลี้ยงต่อ
สดน้ำ มาเด้อจ้ะ พี่น้องทุกหม้องทุกบ่อนนั่นล่ะ
ลมดีดีคือจังฝนสิมาตกเนาะ
แม่นอยู่ ตื่นเช้าขึ้นมาเป็นจั่งใดบุ
เป็นลม
ซุปหน่อไม้แซ่บ กินกับผักขา
ๆว่าบ่ตัว หอมข้าวคั่ว
ว่าแต่กินกับข้าวปุ้นครับ ซื้อกระปุ้นมาแกง
หวานทั่ว
มันเจ็บกินเลยก็ได้เด้ทั่วมันบ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง แต่ฮอร์โมนก็บ่ได้ฉีดงามเฉย ต่อเขาเจ้ายังเลี้ยงคือตัวใหญ่คักเนาะปุ่มๆมีปิ่มอยู่
มันเพิ่งเลี้ยงจริง
นั่น
บ่เลี้ยงกูจะแซ่
เมืองสกลกาฬสินธุ์มีแต่เลี้ยงเลย
ล้างสันติ
บ่
มัน
ล้างสันติค่ะ
เป็นสวนเป็นสวนเด้
ต่อเลี้ยงตรงจริง
ประมาณ
มันกัดคนจริง
ไว้
บ่กัดแล้วตอนแล้ว
มาเลี้ยง
เนี่ยต่อไปนี่แม่นติเนาะ
เขาก็สิมีวิธีของเขา
จะไปเก็บเห็ดทางย่านอยู่
ให้สุดเกาะพุ่นน่ะ
แม่น อยู่เรือนพ่อน้องจอมกัน เลี้ยงอยู่เทื่อหนึ่งอยู่ แต่ว่าเอากินนั่นล่ะ
เพิ่นได้ให้อาหารมันติเพิ่นนี่
ห่วยกัน คู่นั่นเนี่ยเขาเจ้าเลี้ยงใส่อาหารพุ่นแหล้ว
คือเลี้ยงหมูนี่ล่ะว่าติ
นั่น
เอาคันตากปลาไว้นี่มาหลายหลาย
มันกิน
นั่น ตากปลาตากซี้น
กิน
ตากปลาตากเนื้อ
มันมักกินตั่ว
ต้นตอนพอน้อยก็แซ่บ
คันผู้เพิ่นมีเงินเพิ่นก็ซื้อปลามา
มาไว้แต่เลี้ยงติ
มาให้มันกิน
โอ้
ไปแห้ง
อืม
แห้งมันต่อ
ข้อยคิดว่าดอกว่าคัน กิโลละเป็นพันขึ้นอยู่นะ ว่าแต่สิ500-600ผมซื้อนั่นอยู่
วันนี้ก็มากินแกงต่อใส่หน่อไม้ส้มตั้งซุปหน่อไม้ส้มจ้ะ กับอันปิ้งส้มตอนพอน้อยซอยเดิมแซ่บค่ะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับ
จ้า